นะคะไปติดตามภารกิจนายกรัฐมนตรีดีกว่านะคะและส่วนวันนี้นั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็ไปปาฐกถานะคะที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนะคะได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยนะคะมหิดลนะคะให้ไปมีการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Thailand 4.0 นะคะ Thailand 4.0 นะคะซึ่งมีปลัดคงแล้วก็ซุปเปอร์ปลัดเป็นรัฐมนตรีทั้งรัฐบาลนั้นนะคะ มันจะ 4.0 ได้ยังไงวะซุปเปอร์ปลัดนั่งเป็นรัฐมนตรีอยู่หมดเลยสั่งอะไรก็ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนายกปวดหัวอยู่คนเดียวกูเห็นโอ้โหตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม โอเค Thailand 4.0 นะคะก็ปรากฏว่าก็ไปปาฐกถาปราศัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ปรารถนาว่าที่มหิดลคงจะไม่เหมือนจุฬา ธรรมศาสตร์แกก็ไม่ได้ไปอะนะคะจุฬาตั้งแต่มีนายกสภานิสิตนะคะชื่อว่าเนติวิทย์นี่แกก็ไม่อยากจะไปนะคะวันนี้แกก็ไปที่มหิดลแกก็คาดหวังเล็กน้อยว่านักศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหิดลนั้นนะคะ นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหิดลนั้นคงจะไม่เหมือนนะคะที่สภา นิสิตนักศึกษาที่จุฬานะคะก็แกก็กะว่านะคะน่า จะต้อนรับแกได้ดีกว่ามากกว่านะคะยังไม่ทันก้าวเข้าห้องประชุมเลยนะคะปรากฏว่านะคะก็มีป้าย <laughs> โผล่ขึ้นนะคะ ป้ายโผล่ขึ้นก็นะคะเป็นป้ายที่นะคะนักศึกษานะคะของมหิดลนี่นะคะไม่รู้ใครคนไหนนะคะอาจจะเป็นหนึ่งในข้องอ่ะ <laughs> เลยหนึ่งในข้องอ่ะนะคะก็เป็น ประชาธิปไตยในหัวใจของนักศึกษาก็มายื่นป้ายนะคะเอาป้ายติดนะคะติดตรงไหนวะ ตอนที่ทหารตำรวจเข้าไป survey ทำไมมันไม่ติด <laughs> พอตอนนายกไปถึงแล้วติดเลยมึงแหมมีการถ่ายออกมาด้วยนะโพสแชร์ซะให้ว่อนเลยนะคะก็ติดป้ายบอกว่าต้อนรับผู้นำเผด็จการ <laughs> ก็จริงเนี่ยก็เป็นผู้นำเผด็จการจะทำไมอ่ะ นะคะเป็นป้ายภาษาอังกฤษแปลว่าต้อนรับผู้นำเผด็จการนะคะติดที่มหาวิทยาลัยมหิดลระหว่างที่ท่านไปปราศัยวันนี้ เนื้อหาของการปราศัยปาฐกถาพิเศษในวันนี้ของนายกรัฐมนตรีนั้นก็พูดถึงเรื่องบทบาทของมหาวิทยาลัยไทยใน Thailand 4.0 หัวข้อนั้นค่อนข้างเท่ก็พยายามที่จะให้มันเกี่ยวข้องกับ 4.0 ให้ได้นะคะแต่นายกรัฐมนตรีนั้นนะคะก็ดันไปพูดถึงเรื่องอะไรรู้ไหมคะ ดันไปพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าผมรู้สึกเสียดายจริงๆน่าเป็นห่วงมากเลยกรณีที่เด็กสุดโต่งคนหนึ่งนะคะได้รับเลือกเป็นประธานสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผมรู้สึกเสียดายและเป็นห่วงเพราะชื่อเสียงของสถาบันเมื่อผมไปต่างประเทศถ้าเขาบอกว่าไม่อยากอยู่ประเทศของเขาเขาจะให้ไปอยู่ที่อื่นคือผมมีความรู้สึกเป็นห่วงดังนั้นจึงต้องเคารพกฎหมายขอให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติเสน่ห์ของเราเนี่ยจะต้องช่วยกันรักษาอยากจะไปข้างหน้าแล้วทิ้งอยากไปข้างหน้าแล้วทิ้งข้างหลังไม่ได้อย่าทิ้งข้างหลังสถานที่เดียวสถานที่เที่ยวในประเทศไทยสร้างในสมัย ก่อนนั้นทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ราชการไหนยุคไหนนะคะแล้วก็ประวัติศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่เราควรภาคภูมิใจขอให้เก็บเอาไว้อันไหนไม่ดีก็ขอให้อย่าทำอีกนายกรัฐมนตรีกล่าว นายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะค่ะนายกรัฐมนตรีก็กล่าวนะคะแล้วก็บอกว่านะคะไม่ไหวนะคะหวังว่าสภาประธานสภานิสิตที่มหิดลคงจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะคงจะไม่เหมือนกับที่จุฬานะไม่ไหวสุดโต่งเหลือเกิน <laughs> นายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะ อันนี้ก็นายกรัฐมนตรีก็มีความรู้สึกนะคะ ต่ำเนื้อน้อยใจเล็กน้อยต่อกรณีที่บรรดา เด็กๆรุ่นใหม่นะคะไม่เข้าใจนะคะในสิ่งที่นายกรัฐมนตรีรัฐประหารมานะคะเด็กๆรุ่นใหม่ก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเด็กๆรุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะเข้าใจเฉพาะว่าระบอบ <laughs> ว่าระบอบไหนเป็นระบอบไหนนะคะเข้าใจเฉพาะระบอบและระบบที่แปลที่มาที่ไปประชาธิปไตยนะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้ปาฐกถานักข่าวก็เอานะคะเนื้อหาที่ปาฐกถาที่พูดถึงเรื่องไทยแลนด์ 4.0 นั้นไม่มีใครเอามาลงข่าวเลยนะคะแต่ว่าเนื้อหาบ่นเล็กๆ3บรรทัดของนายกนั้นเอามาลงหมดเลยทุกสำนัก โอ๊ยตายละตอนนี้ก็เป็นการให้ราคาแล้วก็ให้ค่าเนติวิทย์ค่อนข้างมาก <laughs> โอเคค่ะดังข้ามคืนเลยทีเดียวมึง <laughs> หลังจากที่นะคะ เคยก่อความดังมาสมควรแล้วนะคะตอนนี้ก็ดังข้ามคืนไปอีก <laughs> โอเคนะคะ ไม่เท่านั้นนะคะ น้องเนติวิทย์สุดหล่อของเราเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะนะคะต่อปากต่อคำเสียด้วยนะคะล่าสุดนักข่าวก็เอามาลงอีกแล้วนักข่าวก็ขยันเอามาลงเหลือเกินนะคะมาริกามึงก็ขยันเล่านะ <laughs> นะคะเนติวิทย์ก็ตอบกลับนายกรัฐมนตรีนะคะถึงขั้นที่ว่านะคะความอับอายของชาติเมื่อผ่านการศึกษาผ่านการอบรมมาแล้วฝึกวินัยมาแล้วเฮ้ยมึงฝึกวินัยตอนไหนวะเขาให้มึงไปเกณฑ์ทหารหรือมึงก็ไม่ได้ไปนะ <laughs> ฝึกตอนไหนวะเนี่ย <laughs> ผ่านอบรมมาแล้วฝึกวินัยมาแล้วน่าจะรู้จักเคารพกติกาบ้านเมืองถ้าอยากเล่นการเมืองท่านก็มาตั้งพรรคการเมืองสินี่ท้านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าอยากเล่นการเมืองก็มาตั้งพรรคการเมืองสิฮะแล้วมาเล่นนอกกติกานี้ทำไมทำรัฐประหารยึดอำนาจเท่านั้นก็ยังไม่พอยังริดรอนสิทธิคนอื่นอีกอย่างต่อเนื่อง สำหรับผมและคนรุ่นใหม่ๆอ้างด้วยค่ะสำหรับผมและพวก <laughs> คนรุ่นใหม่ๆนะคะนายกรัฐมนตรีได้ทำลายชื่อเสียงประเทศไทยมาเกือบ3ปีแล้วเนติวิทย์กล่าวนะคะ
มันมัน มันไม่เกณฑ์ทหารแล้วมันไปผ่อนผันทหารทำไม
ไม่เกณฑ์ทหารแล้วไปผ่อนผันทหารทำไม <laughs> โอเคค่ะ สรุปแล้วเนติวิทย์นะคะก็ได้ต่อปากต่อคำกับนายกรัฐมนตรีส่วนนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่อยากจะต่อปากต่อคำกับเด็กนะคะตอนนี้ทหารก็กับเด็กก็กำลังตั้งเขากันแล้ว <laughs> ตั้งเขายังไงวะนี่แหละตั้งเขาตีฝีปากกันแหละตอนนี้เด็กก็ค่อนข้างที่จะตีฝีปากแล้วนะคะตีฝีปากยังไงวะนี่แหละเล่นกับหมาหมาจะเลียหน้าเลยท่านมึง <laughs> เล่นกับหมาเดี๋ยวหมามันก็จะเลียหน้าเลย เพราะฉะนั้นอยู่ดีๆไม่ต้องไปต่อปากต่อคำกับเด็กเลยค่ะนายกรัฐมนตรีคะถ้าเกิดว่าเหมือนอยู่ที่บ้านนะคะถ้าเกิดเล่นกับหมาหมามันจะเลียหน้า แผลๆๆๆเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็นะคะเพิ่งจะคิดได้ว่ากูไม่น่าไปเล่นกับหมาเลยนะคะเดี๋ยวหมาจะเลียหน้าเอานะคะอันนี้ ไม่ได้หมายถึงใครเป็นหมานะคะแต่หมายความว่า คำสุภาษิตนะคะคำสุภาษิตเล่นกับหมาเดี๋ยวหมาจะเลียหน้าเพราะฉะนั้นอย่าไปเล่นกับหมา แค่ตบหัวก็พอปึ๊กปึ๊กปึ๊ก โอเคค่ะ ผ่านไปนะคะ ก็ปรากฏว่าก็มีหลายคนนะคะพี่อภิเดชท่านนันทเดชนั้นท่านนันทเดช อดีตผู้อำนวยการข่าวกรองนะคะท่านนันทเดชนะคะพลเอกนันทเดชเนี่ย ซึ่งท่านก็เป็นคนที่แบบว่า ใช้โซเชียลบ่อยมากเลยนะคะที่เป็นคนอาวุโสที่ค่อนข้างไม่หลงยุคนะคะท่านก็เป็นข่าวอยู่เนืองๆนะคะคนนี้ก็นะคะเคยดูแลความมั่นคงมาเป็นระดับรองผู้อำนวยการฝ่ายข่าวกรองอะไรประเภทอย่างเงี้ยนะคะท่านพลโทณัฐเดชก็ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์แล้วก็มีนักข่าวเอามาลงข่าวนะคะประมาณว่าไอเด็กเนติวิทย์เนี่ยมันเคยกราบแม่มันไหมถามตรงๆ โอ้ยตายแล้วจุก จุกไปถึงอกเลย เนติวิทย์เคยกราบแม่ไหมถามตรงๆ กรณีที่จะมีการ รณรงค์ให้เปลี่ยนวิธีถวายบังคม สถาบันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็เปลี่ยนเป็นวิธีการทำตามอำเภอใจใครจะยืนใครใครยืนเคารพยืนใครใครนั่งถวายบังคมนั่งคือประเภทแบบขอเปลี่ยนระบบการถวายบังคมเนี่ย ถามจริงๆ ไอ้ที่คิดแบบนี้เนี่ย เคยกราบแม่แม่มึงอะ โอเคจบข่าวนะคะอันนี้เป็นข่าวนะคะเล่าสู่กันฟัง โอ้ยตายแล้วแรงแรงผู้ใหญ่ก็แรง เด็กก็โคตรแรง
แม่เคยให้นมกินหรือเปล่า
อุ้ยตายนั่นก็แรงกว่าอีกอุ้ยตายสามีมาริกามาแรงด้วย แรงกว่าอีก
กราบแม่ไม่ใช่ประเด็นหรอกแต่แม่เคยให้นมกินหรือเปล่า ค่าของคนเลยไม่มี
ค่าของคนเลยไม่มี